หืมคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีแสงอะไรด้วย เฮ้ย แขนหายไปไหนเนี่ย เอ้า แล้วแขนโผล่ตรงนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย แขนกลับมาแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อืม ไอ้ดู YouTube ดีกว่า เบื่ออยู่นะ อืม อืม <laughs>
พี่ฟิล์มกินอะไรอ่ะโฟกัสขอกินมั่งสิ
อืม ไม่ได้กินอยู่
ขอกินนิดเดียวเองพี่ฟิล์มขอชิ้นเดียวก็ได้
อืมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ให้กิน
นะพี่ฟิล์มนะชิ้นเดียวเองนะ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 แบ่งให้โฟกัสหน่อยสินะ
ไม่ บอกว่าไม่ไงเอ้า
ชิ้นเดียวเองพี่ฟิล์มนะ
ต้องกินอยู่ก็ไปไปซื้อใหม่ไป ไปซื้อใหม่ไป
อืมก็ได้ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มขี้งกจังขอกินแค่นี้ก็ไม่ให้
อืม
หืมพี่ฟิล์มนะพี่ฟิล์มขอกินขนมแค่นี้ก็ไม่ให้ขี้งกจังเลยเนี่ยนะถ้าเกิดเราซื้อขนมมาเราจะไม่แบ่งให้เลยคอยดูนะพี่ฟิล์ม ฮะ นั่นอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เฮ้ยอะไรอะ หืมคืออะไรอะ เฮ้ย มีแสงอะไรด้วย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ สงสัยเป็นกำไลมั้งลองใส่เล่นดีกว่า เฮ้ยแขนหายไปไหนเนี่ยเอ้าแล้วแขนโผล่ตรงนั้นได้ไงอ่ะเฮ้ย แขนกลับมาแล้ว หรือนี่คือของวิเศษ เฮ้ยหล่นมาจากไหนเนี่ย โหเฮ้ยดีเลยพี่ฟิล์มไม่ให้เรากินขนมใช่ไหมได้เจอดีแน่ <laughs> อืม เฮ้ยได้มาแล้วกินเลยดีกว่า อร่อย อืม อร่อย อีกว่าอีกว่า เฮ้ย มีความสุขจริงๆเลย เฮ้ย หมดแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ขนมหายไปไหนเนี่ยทำไมมันทำไมมันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโฟกัสแอบกินเหรอ โฟกัสก็ไม่อยู่นี่นาขนมหมดได้ไงอ่ะเราจำได้ว่าขนมเรายังเหลืออยู่นะทำไมหมดแล้วอ่ะ โฟกัสปะเนี่ย โฟกัสก็ไม่อยู่นี่ หมดได้ไงเนี่ยขนมเรา อะไรเนี่ย ไปเอาถุงใหม่ดีกว่า
อิ่มสบายท้องเลยทีนี้ อืมว่าแต่เราจะแกล้งใครต่อดีนะกำลังสนุกเลย อ๋องั้นแกล้งแม่ดีกว่านี่ ตุ๊กแกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตุ๊กแกนะเข้าไปใส่ในวงนี้แล้วไปโผล่ตรงแม่อะแม่ต้องกรี๊ดลั่นบ้านแน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า เฮ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวคอยฟังเสียงนะ
อืมเปลี่ยนเพลงดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ ตุ๊กแก มันมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย
ตุ๊กแกมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย ลองลั่นบ้านซะเสียงดังเลยสงสัยจะกลัวตุ๊กแกจริงๆสนุกจังเลยวงเนี้ยแกล้งคนได้สนุกจริงๆเลยนั่นเดี๋ยวเรารออีกสักพักดีกว่าพี่ฟิล์มก็ต้องหยิบขนมมากินใหม่เดี๋ยวเราก็รอแย่ง <laughs> นั่นเดี๋ยวยืนรอดีกว่า จะหยิบขนมมากินตอนไหนนะ
อะไรกันเนี่ย จู่ๆขนมเราก็หมด งงหมดละ อ่าโอเค อุ้ยน่ากินจังเลย ดีกว่า อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โฟกัสอยู่แถวนี้ปะเนี่ย เนี่ยโฟกัสเนี่ยไว้ใจไม่ได้ กลัวเหลือเกินเนี่ยกลัวโฟกัสจะมาแย่งขนมเนี่ย โฟกัสเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยต้องระวังนะเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่มีนี่นะ คงจะไม่มีหรอกมั้งโฟกัสคงไปละ ขนมเราก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะงั้นวางไว้ดีกว่า
เมื่อไหร่พี่ฟิล์มจะหยิบขนมมากินนะ ก็รอตั้งนานแล้วนะเนี่ย เฮ้ย นั่นไงพี่ฟิล์มกำลังหยิบขนมจะเข้าไปกินในห้องอยู่พอดีเลย งั้นเดี๋ยว นี่เตรียมแผนการได้เลย ขนมอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ มือโฟกัสนี่เอง ถึงว่าล่ะทำไมขนมห่อแรกเราถึงหมด เพราะโฟกัสใช้มือวิเศษแอบหยิบไปนี่เอง ให้กินฟรีอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้แล้วนะ จะมาขโมยของเราไปกินอย่างเงี้ยไม่ได้ อืม งั้นเราก็ คิดวิธีการแกล้งน้องโฟกัสกลับคืนดีกว่าเฮ้ยโดนแน่ๆโฟกัส <laughs> อ๋อ คิดออกแล้วทำไงดี นี่ ไม้ตียุงโฟกัสมันก็จะแสบๆคันๆหน่อยนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยเฮ้ยไฟดูดเหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเราโดนไฟช็อตอีกแล้วเหรอเฮ้ยพี่ฟิล์มรู้ตัวตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยสงสัยโดนไม้ตียุงแน่ๆเลยโอ้ย พลาดจนได้เราไม่น่าเลย
นี่ นี่ไงล่ะเจอไม้กายสิทธิ์ของเราเข้าไปนี่ไงเอามือเก็บไปแล้ว ป่านนี้คงจะแบบสะดุ้งตื่นเต้นตุ๊บอยู่ละสิ โดนไฟดูด โดนไปซ้ำโฟกัสบอกเลยเราเนี่ยไม่ให้กินฟรีหรอกโดนแกล้งกลับไปสิกินง่ายอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ฟิล์มหรอก ฉัน คราวนี้นะเราก็กินขนมได้อย่างสบายใจเพราะว่าไม่มีใครมาคอยกวนเราแล้ว เราก็จะได้กินขนมไปแล้วก็ดู YouTube ไป ฟินเหลือเกิน
ฟิล์มไปหยิบของให้แม่หน่อย
ครับครับ นั่นไงพูดยังไม่น่าถามคำมาเลยแม่ใช้ซะละ ขออีกสัก
เร็วฟิล์ม
อ้าวเอาเลย โอ้ แป๊บนึงแม่แป๊บนึงแม่แป๊บ